สวัสดีค่ะพี่ๆทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทันชนิด99วันนี้หนูขอคนละ9ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะเรื่องนี้เกิดขึ้นตอนเราเรียนมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดพิษณุโลกตอนนั้นเราอยู่ปีสองและได้ย้ายมาเช่าบ้านอยู่กับเพื่อนเราอีกคนลักษณะเป็นบ้านชั้นเดียวแต่ยกสูงจากพื้นประมาณ2เมตรมีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำอยู่มาคืนหนึ่งแฟนเราก็มาที่บ้านและก็กำลังนั่งดูรายการผีในโทรทัศน์กันอยู่ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งของรายการที่จะมีการท่องคาถาเรียกวิญญาณเพื่อมาพูดคุยกันตอนนั้นเราก็แอบ,บคิดในใจว่าแล้วถ้าวิญญาณที่สถิตอยู่แถวนี้ได้ยินเขาจะมาไหมนะแต่เราก็แค่คิดเล่นๆไม่ได้ใส่ใจอะไรพอรายการจบเพื่อนเราก็แยกตัวไปนอนส่วนเรากำลังจะลงไปส่งแฟนที่รถแต่ยังไม่ทันก้าวลงบันไดจู่ๆก็ได้ยินเสียงเพื่อนกรีซแล้ววิ่งออกจากห้องมาหาเราด้วยสีหน้าหวาดกลัวเหมือนตกใจอะไรบางอย่าง เรารีบถามเพื่อนว่าเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นแต่เพื่อนยังอยู่ในอาการตกใจไม่ยอมพูดอะไรบอกแค่ว่าแกช่วยไปปิดม่านให้หน่อยที่ห้องนอนของเพื่อนเรายังคงปิดไฟอยู่มีเพียงแสงสลัวๆจากห้องโถงศาสต์เข้าไปในห้องนอนในใจเราคิดว่าต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆแ,แต่ก็ยังทำใจดีสู้เสือเดินเข้าไปปิดม่านให้โดยเปิดไฟห้องก่อนพอไปถึงตรงหน้าต่างกำลังจะเอื้อมมือดึงม่านเราก็เหลือบไปเห็นเงาดำๆ คล้ายคนโผล่ผลหน้าต่างมาครึ่งตัวแต่ตรงหัวลักษณะเหมือนคนหัวล้านเราตกใจมากแต่ร้องไม่ออกเลยรีบวิ่งออกมาถามเพื่อนว่าเมื่อกี้แกเห็นอะไรเห็นเหมือนกันไหมเพื่อนเล่าว่าเห็นเป็นเงาลักษณะคล้ายๆกับที่เราเห็นขณะที่เรากับเพื่อนกำลังสติแตกด้วยความที่แฟนเราเป็นคนสติวยจึงรีบคว้าไฟฉายวิ่งลงไปดูด้านล่างของบ้านสาต์ไฟส่องไปรอบๆเผื่อว่าสิ่งที่เห็นอาจจะเป็นคนมาแอบดูแต่ก็ไม่พบอะไร และพวกเราก็สังเกตเห็นว่าจากพื้นถึงขอบหน้าต่างนั้นมีความสูงราวราวสเมตรได้ทุกคนเริ่มคิดได้ว่าคงไม่ใช่คนแล้วแน่ๆเพราะคงไม่มีใครสูงเกินกว่าขอบหน้าต่างมาถึงครึ่งตัวแน่นอนคืนนั้นเราจึงตัดสินใจออกไปข้างนอกคลายความกลัวด้วยการพากันไปคาราโอเกะพอไปถึงก็ดึกมากแล้วเหลือห้องริมสุดห้องเดียวแฟนเราได้ชวนรุ่นพี่ที่สนิทอีกคนมาคุยกันถึงเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยคุยไปร้องคาราโอเกะไป สักพักเรารู้สึกเหมือนมีใครมาลูบพี่ขาตอนแรกก็คิดว่าเป็นลมจากแอร์ในห้องคาราโอเกะแต่ก็ยังไม่วายคิดในใจว่าถ้าเกิดว่าเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่ลมจากแอร์ขอให้รู้สึกแบบนั้นอีกทีจากนั้นเรารู้สึกแบบเดิมอีกครั้งจริงๆค่ะแต่คราวนี้น้ำหนักแรงกว่าครั้งแรกอีกด้วยเราก็บอกให้ทุกคนฟังและเผลอพูดออกไปว่าไม่ใช่ว่าเขาตามเรามาจากบ้านเช่านะพอพูดจบ เราก็รู้สึกว่าเหมือนมีใครเอาสอกมากระแทกโซฟาเพราะมันสั่นๆรู้สึกอยู่2-3ครั้งเริ่มไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะเสียงดังไปหรือเปล่าจึงถามคนอื่นว่ารู้สึกเหมือนกันไหมทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันว่ารู้สึกแต่ไม่กล้าพูดพวกเราจึงลองหยุดร้องเพลงและห้ามใครพิงโซฟาจากนั้นรุ่นพี่ก็พูดขึ้นมาว่าถ้าเป็นอย่างที่ทุกคนคิดขอให้โซฟาสั่นอีกทีคราวนี้สั่นจริงๆค่ะแต่ไม่ได้สั่นแค่โซฟาแต่สั่นทั้งผนังด้านหลังด้วย เหมือนมีคนมาทุบผนังทุกคนต่างพากันกลัวแต่ก็ไม่วายจะหาข้อพิสูจน์โดยให้เพื่อนกับรุ่นพี่นั่งรอในห้องคาราโอเกะแล้วเรากับแฟนก็ออกมานอกร้านเพื่อทำทุกอย่างที่คิดว่าคนทำได้ทั้งถีบผนังทุบผนังและให้เพื่อนกับรุ่นพี่คอยฟังว่าเหมือนไหมเผื่อจะเป็นใครทำอะไรข้างนอกก็ได้แต่ไม่ว่าจะทำด้วยวิธีไหนก็ไม่สามารถทำให้ผนังห้องสั่นได้แบบนั้นคืนนั้นพวกเราจึงตัดสินใจไม่กลับไปนอนที่บ้านเช่าพากันไปนอนหอแฟนกันทั้งหมด จนเช้าอีกวันหนึ่งเรากับเพื่อนได้ซื้อดอกไม้ธูปเทียนเพื่อกลับไปไหว้ขอขมาเจ้าที่เจ้าทางและวิญญาณทั้งหลายที่บ้านเช่าหลังนั้นเราก็คิดว่าเรื่องเราคงจะจบลงเพียงเท่านี้แต่แล้วต่อจากนั้นไม่นานขณะที่เรากําลังนอนหลับอยู่ในห้องเป็นเวลาประมาณตีสามเรามีความรู้สึกเหมือนถูกผีอำ้เราพยายามร้องตะโกนสวดมนต์และดิ้นให้หลุดจากตรงนั้นแต่ก็ไม่เป็นผลสุดท้ายเราพยายามฝืนลืมตาขึ้นมาได้ เรารีบกวาดสายตามองไปรอบๆห้องและสิ่งที่เห็นคือมีเงาดำคล้ายคนเดินวนเวียนอยู่ในห้องทั้งที่ประตูข้างตู้เสื้อผ้าและรอบเตียงซึ่งอยู่ห่างจากเราไม่ถึงฟุตตอนนั้นเราตกใจสุดขีดแต่ทำอะไรไม่ได้เลยรีบปับตาแล้วนอนร้องไห้ปากก็ตะโกนว่าเปิดไฟให้หน่อยเปิดไฟให้หน่อยจนในที่สุดเพื่อนก็วิ่งเข้ามาช่วยคืนนั้นเราต้องย้ายไปนอนห้องเพื่อนแล้วเปิดไฟสว่างยันเช้า หลังจากเหตุการณ์น,นั้นเรากับเพื่อนจึงตัดสินใจย้ายออกจากบ้านเช่าทันทีเพราะเราเริ่มมั่นใจแล้วว่าที่นี่มีวิญญาณที่ยังคงวนเวียนอยู่และไม่ยอมไปไหนสักทีถึงแม้ว่าเราจะไหวขอขามาแล้วก็ตามซึ่งบ้านหลังนั้นก็ยังคงเปิดให้นักศึกษามาเช่าอยู่จนถึงปัจจุบันนี้เป็นยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ